นี่เราจะมาทำกิจกรรม 17.2 ครับ เรื่องแรงตึงของผิวเหลวครับ จุดประสงค์ก็คือสังเกตลักษณะแรงตึงผิวของเหลวที่กระทำกับวัตถุครับ วัสดุก็มีเส้นลวดตัดเป็นวงกลม1อันครับ แล้วก็มีน้ำสบู่ครับ แล้วก็มีเชือกห้อยอยู่ในวงกลม1อันครับ วิธีการ ทำก็คือผูกห่วง ด้ายให้ปลายด้ายเหลือประมาณ 3-4 เซนครับ และจุ่มคงไปในน้ำสบู่ครับ แล้วก็นำด้ายซึ่งผูกเป็นห่วงวางบนฟิล์มน้ำสบู่ โดยให้ปลายด้านพาดกับโครง ลวดดังรูปครับ เดี๋ยวจะลอง แล้วก็อันที่4ครับ ใช้เข็มหรือวัตถุปลายแหลมนะครับเจาะฟิล์มน้ำสบู่ในห่วงได้ สังเกตรูปร่างของห่วงด้ายครับ เราจะมาลองทำกันดูครับ นี่นะครับ แล้วเราจะเอาของแหลมแทงครับ เห็นไหมครับ เอาว่าเห็นแล้วนะครับ มาส่วนในคำถามท้ายกิจกรรมนะครับ รูปร่างของห่วงด้ายหลังเจาะฟิล์มน้ำสบู่ภายในห่วงมีรูปร่างอย่างไร ขอตอบครับว่าเป็นวงกลมนะครับ และจากผลที่เกิดขึ้นนะครับ แรงที่ฟิล์มน้ำสบู่กระทำต่อห่วงด้ายมีทิศทางยังไงครับ ก็จะมีทิศทางกระจายออก เป็นวงกลม ออกข้างนอก ของทุกด้านของด้ายครับ ขอบคุณครับ